ยอดการผลิต 17,086,000 เหรียญนะครับ 17,086,000 เหรียญ นั่นคือยอดการผลิตของเขานะครับส่วน UNC เขาประเมิน ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกท่านเข้าสู่ช่องกาก้าพารวยนะครับวันนี้กาก้าก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา10 บาท นะครับพร้อมกับ คำตอบหลายๆคำตอบนะครับที่พี่น้องหลายๆท่านติดต่อสอบถามเข้ามาว่าเหรียญ แบบนี้นะครับของปี ทั้ง2ปีพ.ศ.นี้ มี ราคาการประเมินเท่าไหร่และก็การซื้อขายในตลาดนักสะสมเป็นอย่างไรนะครับเรามาพูดคุยกันนะครับสำหรับเหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับเราไปเหรียญแรกก่อนนะครับ ซึ่งเหรียญแรกนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ ใช้งานมาค่อนข้างที่จะ ยาวนานนะครับ สำหรับเหรียญ ปีนี้นะครับเป็นชนิดราคา10 บาทนะครับ ภาพประธานด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยบริเวณขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่9นะครับนี่คือ ด้านหน้าของเหรียญนะครับและก็ มีพี่น้องหลายๆท่านนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาว่าของผมมีเหรียญไส้แตกนะครับมีเหรียญไส้แตกหรือเหรียญ ปั๊มเคลื่อนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ ที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามาผมก็มีนะครับฉันก็มีนะครับ อยากจะฝากถึงพี่ๆน้องๆนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับของเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับดูให้เข้าใจตรงกันด้วยนะครับสำหรับเหรียญปั๊มเคลื่อนลักษณะแบบนี้ ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับ แบบนี้เป็นเหรียญที่ปกตินะครับ ส่วนเหรียญที่ เรารับนั้นนะครับที่เป็นเหรียญไส้แตกนะครับเดี๋ยว กาก้าจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับว่าเหรียญไส้แตกเป็นอย่างไรนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเพียงแค่ปั๊มเคลื่อนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ถือว่าเป็นเหรียญไส้แตกนะครับพี่น้องเข้าใจตรงกันนะครับ ลักษณะไส้แตกก็อย่างที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับที่เราขึ้นภาพให้ดูนะครับนั่นคือเหรียญไส้แตกนะครับที่เรารับทุกปีพ.ศ.นะครับ ราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับราคาการประเมินเหรียญ UNC นั่นเองนะครับการประเมินเหรียญราคาเหรียญเบื้องต้นนะครับ และก็ความหายากของแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับราคาก็จะแตกต่างกันส่วนวงขอบนั้นก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับเป็นเฟืองสลับเรียบเหรียญปีพศนี้ใช้มาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2539 นะครับเราพบเห็นได้บ่อยนะครับคือลักษณะเด่นของเขาลักษณะแบบนี้นะครับเราจะเห็นได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับปี 39 นะครับปี 39 นะครับพี่น้อง ก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับแบบนี้จะเป็นเหรียญชนิดราคา10บาทหมุนเวียนนะครับปี 39 นะครับชนิดราคา10บาทหมุนเวียนนั่นเองนะครับที่เราจับจ่ายใช้สอยแต่เหรียญของปีพศ 2539 รุ่นนี้นะครับมียอดการผลิต 17,086,000 เหรียญนะครับ 17,086,000 เหรียญ นั่นคือยอดการผลิตของเขานะครับส่วน UNC เขาประเมินเอาไว้250 บาทนะครับUNC นะครับเหรียญที่ยังอยู่ในหลอดในถุงนะครับเหรียญรุ่นใหม่ๆนั่นเองนะครับ และอีกปี 39 อีกปีหนึ่งนั่นก็คือเหรียญกระสาบ2สีที่ระลึกหมุนเวียนนะครับนั่นก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับปี 39 นะครับพี่น้องก็จะมี2แบบด้วยกันนะครับแล้วก็มี พี่น้อง หลายๆท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาว่าเหรียญปี 39 มันมี แบบนี้ด้วยเหรอ มีนะครับมันมีแบบ ที่ใช้ในระบบหมุนเวียนปกตินะครับหรือว่าเป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนั่นแหละนะครับและก็เหรียญกระสาบที่ระลึกหมุนเวียนนะครับเหรียญมหามงคลสมัยกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับมีอยู่2แบบนะครับ นี่ก็คือเหรียญปี 39 นะครับเราไปเหรียญถัดไปนะครับแบบนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับพี่น้อง เหรียญถัดไปนะครับ เหรียญนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนวงขอบของทองเหลืองของเขาถือว่าสวยงามนะครับแต่ถ้าพี่น้องมีเหรียญที่ ใหม่ๆอยู่นะครับก็อยากจะให้ดูแลรักษาเขาให้ดีหน่อยนะครับพี่น้องที่เป็นนักสะสมกันนะครับล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็เก็บเข้าตลับ พลาสติกให้ ปราศจากเหงื่อใครของเรานะครับซึ่งเขาจะเกิดตะกันนะครับ สำหรับวงขอบก็เป็นลักษณะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเหรียญปีพุทธศักราช 2538 นะครับด้านหลังเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับหรือว่าวัดแจ้งนั่นเองนะครับ ภายในวงขอบเหรียญระบุประเทศไทยอักษรเบลปีพุทธศักราชที่จัดทำและราคานะครับปีนี้ที่เราพบได้เยอะที่สุดนะครับนั่นก็คือเหรียญเนื้อเกินนะครับที่เราพบได้เยอะที่สุดเลยนะครับลักษณะเด่นของเขานะครับเนื้อเกินด้านหลังหรือว่าใต้ฐานพระปรางนะครับส่วนปีพุทธศักราช 2538 นี้นะครับยอดการผลิตออกมาทั้งสิ้น 53 ล้าน7แสนเหรียญนะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้ราคา 150 บาทนะครับส่วนการซื้อขายนะครับการซื้อขายเหรียญ รุ่นที่ราคาไม่สูงนะครับที่มีราคาการประเมินต่ำนะครับอันนี้ก็ถือว่าการประเมินค่อนข้างที่จะสูงเช่นเดียวกันนะครับแต่การซื้อขายโดยทั่วไปนะครับขายแบบแยกเหรียญนั้นก็มีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับค่อนข้างที่จะน้อยส่วนเทคนิคนะครับในการซื้อขายเหรียญกระสาบนะครับที่รุ่นไหนที่ไม่ค่อยมีราคานะครับหรือว่าราคาไม่สูงเราสามารถจับกรุ๊ปนะครับเอา รวมกับเหรียญปีพ.ศ.ที่มีราคาสูงนะครับจัดเป็นชุดและก็ขายเราจะได้ราคานะครับเราจะได้ขายในราคาที่ น่าฟังเลยทีเดียวนะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคการขายของแต่ละคนนะครับแล้วก็ใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะครับบางคนอาจจะไม่มีความต้องการในเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับทั้ง2ปีพ.ศ.นี้แต่หลายๆคนก็อาจจะมีความต้องการนะครับดังนั้นเราอาจสามารถจับกรุ๊ปเหรียญเพื่อขายนะครับลงประกาศขายไปเลยนะครับสำหรับ ใครที่มีเหรียญนะครับราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนซื้อและก็คนขายนะครับ ราคาอาจจะไม่สูงนะครับการซื้อขายในเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับสำหรับเหรียญ2ปีพ.ศ.นี้นะครับแต่ก็น่าเก็บสะสมทั้ง2รุ่น2ปีพ.ศ.นะครับ นั่นก็คือข้อมูลต่างๆของเหรียญทั้ง2ปีพ.ศ.ที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับแล้วก็ ขอฝากถึงหลายๆท่านที่มีคำถามนะครับว่าช่องของคุณรับซื้อจริงหรือเปล่านะครับต้องแจ้งกันเลยให้ทราบโดยทั่วกันนะครับช่องของเราไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญกระสาบ แต่การซื้อของเราเพียงแค่ซื้อเพื่อต้องการเก็บสะสมเหรียญบางรุ่นบางปีพ.ศ.นะครับเราเป็นนักสะสมไม่ใช่ร้านรับซื้อนะครับอาจจะซื้อได้โดยไม่ทั่วถึงนะครับ เหรียญของใครสวย เหรียญของใครที่เป็นปีพ.ศ.ที่เราต้องการเราก็รับซื้อนะครับแต่ส่วนเหรียญโดยทั่วไปแล้วเราไม่ได้รับซื้อหมดทุกรุ่นทุกปีพ.ศ.นะครับอันนี้ขอแจ้งพี่ๆน้องๆให้ทราบโดยทั่วกันด้วยนะครับ หลายๆท่านบอกว่าส่งเหรียญไปก็ไม่ซื้อนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าเหรียญของเรานั้นปีพ.ศ.อะไรและก็มีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับคนที่ส่งเหรียญเข้ามาให้เราเป็นพันๆเป็นหมื่นๆนะครับเป็นพันๆหมื่นๆคนเลยนะครับเราก็ต้องเลือกในเหรียญที่มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามให้คุ้มค่ากับการเก็บสะสมนะครับเป็นปกติของคนซื้อนะครับอันนี้ฝากพี่น้องด้วยนะครับคงเข้าใจตรงกันนะครับสำหรับเหรียญทั้ง2รุ่น2ปีพ.ศ.นะครับนี่ก็คือข้อมูลต่างๆที่กาก้าได้นำเอามาฝากพูดคุยกับพี่ๆน้องๆนะครับทำความเข้าใจกันนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นข้อมูลสำหรับเหรียญทั้ง2รุ่น2ปีพศให้พี่ๆน้องๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ